สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมนุ๊กนิคพาชิมนะครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากิน เมี่ยงปลาทูนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ หอมๆทอดใหม่ๆเลยนะครับผมนี่พ่อแม่พี่น้อง น้ำจิ้มเฮา น้ำจิ้มตัวตัดคือเก่านะครับผมข้นๆเลยนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูเลย โอ้ ผักกับก็หลายอย่างพี่น้องผักกาดนะครับผมหอมซี่หอมเปร โหระพาพี่น้องโอ้ มาแซ่บๆเหมือนกันนะครับผม มาพี่น้องมาอยากแล้วครับผมบ่ว่าหลายเนาะครับ ห่อเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่ครับโอ้ยปลาทูนอนเลยนี่พี่น้อง เอาเขาท่าใดล่ะพี่น้องคือไง อืม แซ่บนะครับผม อืม ผักอะไรอย่างพี่น้อง ลองห่อแบบนี้ครับ ปลาทูหอมๆเลยครับผมสดๆทอดหอมๆพี่น้อง แซ่บ นี่ครับ บ่ต้องหยังหลายแล้วนะครับผมสำหรับลุงนี้นะครับผม กินเลยครับ ตามหอมซี่ครับ แซ่บพี่น้อง ปลาทูแซ่บดีขนาดเลยพี่น้อง เนื้อมันๆเลยนะครับผม บู๊ยคักขนาด นี่นะครับ นี่พี่น้องเห็นป่ะ ลาลงไปครับ มาครับผม อืม แซ่บ ปลาทูมันดีขนาดเลยครับ หอนๆเลยนี่ โอ้ นี่พี่น้อง คำนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้องครับผมมากครับ หอมปีพี่น้อง แซ่บ อืม อืม อืมกรอบมันกินให้เบิดพี่น้อง ห่อลงไปนี่ บุ้ยพ่อแม่พี่น้อง มาครับผม ผักอะไรอย่างแห้งพี่น้อง จะกินผักอย่างดี มากพักนี้นะครับผมโหระพา หอม เข้ากัน บู๊ย น้ำจิ้มก็แซ่บนะครับพี่น้อง เพียวๆเลยครับแซ่บ บ่ต้องย่านอ้วนนะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ้วนแล้วครับผม อืมนะเฮีย บ่เป็นหยัง นี่ครับผม พ่อแม่พี่น้อง โอ้ อืม กรอบ หัวแซ่บแซ่บพี่น้อง แนวแซ่บมันนี่อยู่หัวนี่แหละครับ กรอบกินได้เบิดนี่แหละ อืม แซ่บ อืม นี่ครับผม ตักใส่เลยอืม คำใหญ่เลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง คำสุดท้ายกันแล้วกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาครับผม อืม บู๊ยพ่อแม่พี่น้องคักขนาดครับผม แซ่บ บ่ได้กิน กระโดนเติบอยู่นะครับเมนูนี้ ได้เมนูแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินอีกแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ปลาทูกับมันมันพี่น้องแซ่บครับผมทอดร้อนๆเลย ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผมทุกการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผมแค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่สู้แล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นุ๊กนิคก็สิขอตอบแทนพ่อแม่พี่น้องด้วยการหาเมนูแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมีความสุขหลายๆนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้โรคภัยก็อย่าได้มีคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม แบมือขอให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผมโทษให้ก็จะได้มาพาดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ